พัฒนาการของลูกเราสงสัยว่าช้าหรือไม่เราสามารถเช็คกันได้ดังนี้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ค่ะ และเป็นคุณแม่ที่มีความกังวลสงสัยนะคะว่าลูกของเรามีพัฒนาการที่ช้าไปไหมหรือว่าเร็วไปไหมนะคะ เราจะมีวิธีการเช็คพัฒนาการได้อย่างไร พัฒนาการของลูกเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกัน4อย่าง 4 ด้านนะคะอันดับแรกก็คือด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ อันที่2ด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก อันที่3ด้านภาษา อันที่4ก็คือด้านสังคมนั่นเอง คราวนี้เรามาเช็คกันนะคะว่าพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่จะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งเด็กจะมีพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ที่เราสังเกตเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนก็คือเด็กประมาณ4เดือน ลูกของเรานะคะจะเริ่มพลิกคว่ำพลิกหงายได้ นะคะ4เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มพลิกคว่ำได้ละ3เดือนเนี่ยคอแข็งนะคะ4เดือนก็จะเริ่มมีการพลิกคว่ำได้ แล้วก็ประมาณสัก6เดือนนะคะเด็กก็จะเริ่มนั่งได้ เด็กบางคนก็อาจจะเร็วกว่านี้นิดนึง บางคนก็อาจจะช้านิดนึงกว่านี้นะคะ ไม่ต้องกังวลมากมาย เด็ก9เดือนจะเริ่มคลานได้ นะคะ อันนี้คือพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เราจะสังเกตเห็นได้แบบง่ายๆ พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ด้านที่2ก็คือ มือนะคะ ส่วนใหญ่จะสังเกตได้ที่มือหยิบจับ เด็กอายุประมาณ9เดือนนะคะ จะเริ่มใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้นะคะ หรือนิ้วกลางนิ้วนางเนี่ยช่วยในการหยิบจับสิ่งของเข้าปากนะคะ ประมาณ9เดือนเนี่ยจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ นั่งทานข้าวได้เองหยิบจับอาหารเข้าปากได้เองนะคะ จะเลอะเทอะไปหน่อยไม่เป็นไร นะคะ พัฒนาการด้านภาษาค่ะ ด้านภาษาเนี่ยเด็กอายุประมาณ9เดือนนะคะ จะเริ่มพูดเป็นคำๆนะคะ ประมาณนี้เด็กบางคนก็อาจจะช้ากว่านี้นะ เด็กบางคนก็อาจจะมีเร็วกว่านี้นิดหน่อย แต่ประมาณ9เดือนนะคะ จะเริ่มพูดเป็นคำๆซ้ำๆได้ เช่นป๊าป๊า มาม่า มัมมัมนะคะ พูดคำเดิมแต่เป็น2พยางค์อันนี้ได้นะ ประมาณ9เดือน10เดือน ถ้าเด็กประมาณ1ขวบ จะพูดได้1คำนะคะ ที่มีความหมาย เช่น คำว่านม คำว่ากิน คำว่าข้าวนะคะ คำว่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนะคะ ประมาณ1ขวบเขาจะเริ่มพูด1คำที่มีความหมายได้ แต่ถ้าเด็กประมาณ1ปีครึ่ง2ปีไปแล้วนะคะ ยังไม่พูด ไม่ว่าจะเป็นพยางค์เดิมซ้ำๆ หรือพูด1คำที่มีความหมายยังไม่พูดเลย อันนี้ควรจะพาลูกของเราปรึกษาคุณหมอนะคะ นะว่าสงสัยล่าช้าไหมไม่ได้บอกว่า ล่าช้านะให้สงสัยนะคะให้เราพาลูกพบคุณหมอนั่นเอง ต่อไปพัฒนาการด้านสังคมนะคะพัฒนาการด้านที่4คือเด็กอายุประมาณ2เดือน จะเริ่มมียิ้มโต้ตอบได้นะคะเวลาพูดคุยทำปากทำหน้าตาเขาก็จะทำหน้าตาเหมือนเรานะคะยิ้มโต้ตอบได้ประมาณ2เดือนขึ้นไปนะคะแล้วก็4เดือนเริ่มเป็นไงดีใจหัวเราะเอิกอาร์กนะคะ9เดือนนี่เป็นไงเริ่มเล่นจ้าเอ๋ปิดมือปิดหน้านะคะกับลูกได้กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะก็ประมาณ9เดือน เนาะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่เลี้ยงดูหรือคนเลี้ยงพี่เลี้ยงที่เลี้ยงดูจะต้องมีเวลาเล่นกับลูกนะคะทางด้านเสียงสายตากระตุ้นพัฒนาการอื่นๆเล่นให้ได้อย่างน้อยอย่างน้อยนะคะประมาณ3ชั่วโมงต่อ1วันสำหรับการเล่นกับลูกนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นการกระตุ้นพัฒนาการของลูกนะคะให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็พัฒนาการของลูก คุณแม่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปบางคนอาจจะมีเร็วไปบ้างบางคนอาจจะมีช้าไปหน่อย นะคะไม่ต้องกังวลเช่นเด็กบางคนอาจจะเดินเร็วแต่พูดช้าเด็กบางคนอาจจะพูดช้าไปบ้างแต่ไปไวมากเดินเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังถือว่าไม่ได้ลูกพัฒนาการล่าช้านะคะคุณแม่ถ้าเราจะรู้ว่าลูกเราล่าช้าหรือไม่ก็ให้สังเกตกับเด็กคนอื่นๆทั่วไปถ้าเราลูกเรามีล่าช้ากว่าคนอื่นสักประมาณ 2-3 เดือนอันนี้ให้สงสัยนะคะให้พาลูกของเราปรึกษาคุณหมอนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นพัฒนาการลูกนะคะ จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์การเลี้ยงดูสิ่งแวดล้อมนะคะการส่งเสริมการรับประทานอาหารโภชนาการต่างๆสิ่งเหล่านี้มีผลต่อพัฒนาการลูกนะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรจะให้ลูกดูให้ลูกทำให้ลูกเล่นนะคะที่ไม่เป็นการส่งเสริมพัฒนาการลูกก็คือการให้ลูกดูหน้าจอนะคะจอโทรศัพท์จอทีวี นะคะหรือจอแท็บเล็ตจออะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ควรจะให้ลูกดูอย่างมากเลยนะคะไม่ส่งเสริมพัฒนาการลูกแล้วเป็นไงยังทำให้ลูกมีพัฒนาการด้านภาษาที่ล่าช้าไปอีกเด็กก็สมาธิสั้นนะคะเพราะอะไรเพราะหน้าจอเหล่านั้นไม่มีปฏิสัมพันธ์นะคะกับ ลูกของเรา นะคะทำให้เป็นไงเขาสไลด์เขาดูอยู่คนเดียวเขาก็เข้าใจคนเดียวแต่ถ้ามีการเล่นพูดคุยอ่านนิทานมีปฏิกิริยามีปฏิสัมพันธ์ที่ตอบโต้นะคะก็จะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการด้าน อื่นๆเร็วด้วยโดยเฉพาะเรื่องของด้านภาษานั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่เรื่องของพัฒนาการลูกนะคะมันคอยเช็คพัฒนาการลูกของเราอยู่เรื่อยๆนะคะเมื่อพาลูกไปฉีดวัคซีน2เดือน4เดือน6เดือน9เดือนอย่างเงี้ยค่ะก็ ให้คุณหมอพยาบาลเช็คให้อีกทีหนึ่ง ความรู้ดีๆก็นำมาฝากสำหรับคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยแล้วพบกันใหม่ทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ